สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่าน ก็ พบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังเอา เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับผม คลิปสองคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ทำเป็น พิมพ์ฐานแซมให้ดูเหมือนกันนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ ก็จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ในใจคือแบบ เนื่องใน วันปีใหม่นะครับก็อยากเอาพิมพ์ฐานแซมซึ่งเป็นพิมพ์มงคลนะฮะที่ที่มันมี การแซมของฐานนะฮะมันเป็นความเชื่อของผมเองนะฮะว่า พอ มีสิ่ง ที่มาแซมขึ้นมาหนุนขึ้นให้มันสูงมันก็สอดรับกับปีใหม่นะครับซึ่ง มันก็จะทำให้เราเป็นมงคลนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะฮะที่ผมก็เก็บมา มานานแล้วนะครับซึ่ง ก็ชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวเป็นพระที่แห้งนะครับแล้วก็มีคราบนวลปูนนะครับคราบนวลปูนมีมวลสารนะครับเม็ดดำเม็ดแดง หินขาวหินเทาอะไรต่างๆนะฮะตามตำราแล้วแต่ใครจะเรียกอะไรนะครับองค์นี้เป็น เป็นพิมพ์ ฐานแซมแต่เป็นพิมพ์อกตันนะอกตันฐานแซมนะครับซึ่ง ใครจะดูตำหนิลักษณะอะไรยังไงก็ก็แล้วแต่นะครับก็ดูดูกันไปใครเรียนรู้มาจากตำราไหนก็ศึกษากันไปก็ไม่ได้ว่ากันแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ เน้นเรื่องพิมพ์ทรง เป็นหลักนะผมดูเนื้อถ้าเนื้อมันโอเคนะผมผมก็ชอบนะครับเพราะว่า เนื้อปูนเนื้อผงอะ เนื้อปูนเนื้อผงนิ่มๆปั้นเป็นก้อนนะฮะกดแม่พิมพ์ออกมานะฮะจะให้มีตำหนิเหมือนทุกอย่างมัน มันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ยากนะครับก็แต่เนื้อเนี่ยมันมัน บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกมาตลอดนะครับพิมพ์ฐานแซมจะ สอบล่างบานบนนะครับคือด้านบนจะบาน ด้านล่างจะแคบนะฮะแต่ไม่เสมอไปนะบางองค์ก็ ใกล้เคียงก็มีนะครับใกล้เคียงก็มีอย่างองค์เนี้ยผม ผมตั้งใจจะเอามาดูเนื้อให้ดูเนื้อนะครับ องค์นี้ถ้าดูเผินๆเหมือนพระจะแตกนะแต่ไม่ใช่นะเหมือนเหมือนท่านปริ ปริในนี้แต่ด้านหลังด้านอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีแตกมีอะไร เป็นพระที่แห้งเนื้อแกร่งดีนะครับแกร่งหนึบนุ่มดีนะครับลองส่องดูนะครับนี่ ผมผมเน้นเนื้อให้ดูนี่นะครับผม นะครับ ยังมีคราบแป้งนะครับคราบแป้งคราบนวลปูนยังปกคลุม นะครับ องค์นี้ผมจำได้ว่าผมเคยได้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มาอีกคู่หนึ่ง ได้มาคู่หนึ่งพร้อมกับพิมพ์ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะฮะ แต่ว่า แบ่งให้เพื่อนไปนะ ยังเสียใจจนทุกวันนี้ เพราะว่า แบ่งให้คนที่ไม่เห็นค่า <laughs> หมายถึงว่าเราเราดีใจเราแบ่งปันให้ฟรีๆเลยนะ ให้ฟรีๆเลย แต่พอสอบถามอีกทีนึงคือแบบ เขาเอาพระไปทำอะไรแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้แบบเสียดายมาก ตอนนั้นมีความหวังดีกับเพื่อนมากเอาให้ไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มัน สมบัติผัดกันชมนะครับ ท่านดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อองค์นี้เนื้อจะ เนื้อจะแห้งแกร่งแน่นเลยนะครับ ดูนะฮะ ดู มีมวลสารนะฮะ มวลสาร บางทีส่องในเนี้ยมันไม่ค่อยจะเห็นเนาะนะ เห็นไหมเม็ดเทาๆตรง เม็ดเทาๆตรงเนี่ย ตรงก้อนๆนะผม จะชี้ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ตรงนี้นะ เห็นไหม เม็ดเทา แต่ตามฐานตามอะไรเนี่ยจะแน่นปริแตกนะ องค์นี้จะแห้ง แห้งมากนะครับ แห้งมาก เนี่ยด้านหลัง เดี๋ยวค่อยขยายให้ดู มีมวลสารอะไรที่ที่น่าชมนะ ผมจะไล่ให้ท่านดูเนื้อไป ทีละสเต็ปนะนะครับ นี่ดูขอบข้างนี่ฮะ เห็นไหมฮะ มี ตรงขอบดำๆมีเม็ดดำนะครับ เม็ดดำเห็นไหม บางทีเขาก็บอกว่าเป็นก้านธูปบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เม็ดกรวดนะฮะ ผมไล่ให้ดูเนื้อนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ก้อนสีเทาๆที่ผมชี้ให้ดู เม็ดแร่นะครับ เม็ดหินกรวดทราย ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเม็ดทราย นะครับ เม็ดทราย เม็ดแร่นั่นแหละครับ ดูหน้าท่านนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีหน้าตานะ คือผมไม่ได้ชี้ตำหนิอะไรนะฮะ ก็ผมชอบเนื้อแห้งๆ ก็ดูเนื้อแห้งๆไป พระหลากหลายนะครับ นี่ขอบ นี่นะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม นี่เม็ด แดงนะครับ เห็นไหมเป็นก้อนเลยนะฮะ เม็ดแดง หินเทาเทาเม็ดเทา เม็ดดำกรวดนะฮะ เห็นไหม หลุดล่อนออกมานะครับ คราบน้ำปูน นะครับ คราบน้ำปูนต่างๆนะครับ เนี่ย ติด นะครับ คือไอ้พวกเนี้ยมันไม่จมไปกับเนื้อพระนะ มัน มันลอยเขาเรียกว่าแร่ลอยที่มันออกมากับน้ำปูนอ่ะมันดันออกมานะครับมันก็จะติด แต่ว่ามันไม่หลุดไปเพราะมันยังมีคราบน้ำปูนนะครับบางคนเขาอาจจะบอกว่าคราบแคนซังแคนไซอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ <laughs> นะก็ดูเนื้อดูแห้งดูเก่าไว้ก่อนนะครับนี่เม็ดดำนะครับ เม็ดดำนะครับดูให้ดูชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาพิมพ์ฐานฐานคู่มาให้ชมกันบ้างนะครับ นะฮะเนื้อนะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับมีความสุขในวันพักผ่อนหยุดยาวนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับผมสวัสดีครับ